เวลาสวดมนต์ วันนี้วันพระ แรมแปดค่ำเดือนเก้า วันนี้เอาเรื่อง โยมฝากประชาสัมพันธ์ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สอนเรื่องสมาธิ ตามแนวทางของหลวงปู่มั่น ก่อตั้งโดยหลวงพ่อวิริยัง หลวงพ่อวิริยังเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น เปิดอบรม หลักสูตร สมาธิ ทุกวันอาทิตย์สามชั่วโมง ทุกวันอาทิตย์สามชั่วโมงเวลาเก้าโมงถึงเที่ยง วันอาทิตย์ใครมีเวลา ช่วง สายๆเก้าโมงก็เรียนสามชั่วโมงถึงเที่ยง เป็นหลักสูตรระยะสั้น เขียนว่าเรียนฟรีไม่เสียเงิน ถ้าใครสนใจก็ โยมก็ตั้งโต๊ะ ประชาสัมพันธ์ที่หน้าวิหาร ก็ไปดูรายละเอียดได้ใครสนใจเรื่องสมาธิ สำหรับสมาธิเนี่ยก็เป็น ทางแห่งความพ้นทุกข์ สมาธิเป็นส่วนหนึ่งของทางแห่งความพ้นทุกข์ ทางแห่งความพ้นทุกข์ก็คือศีลสมาธิปัญญา กล่าวใน ธรรมจักร ส่วนของ อริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด ทางแห่งความพ้นทุกข์ แปดข้อก็รวบลงเหลือสามข้อศีลสมาธิปัญญา สมาธิเป็นส่วนหนึ่ง ต้องมีศีลด้วยต้องมีปัญญาด้วย ทำไมถึงใช้คำว่าทาง ก็เปรียบเหมือนว่าเราเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร หาทางออกไม่ได้ เปรียบเหมือนหลงทางอยู่ในป่าอันมืดมิด มีแต่ความน่ากลัวมีแต่ภัย เดินมาตลอด เดินไปเรื่อยทางออกตรงไหนก็ไม่รู้ อยากจะออกจากวัฏฏะสงสารเห็นว่ามันทุกข์ แต่หาทางออกไม่ได้ เดินอยู่อย่างนั้นเดินทางผิดทางถูก ส่วนพระพุทธเจ้าพระองค์ ตรัสรู้แล้วก็มาสอนเรา ชี้ทางให้บอกเนี่ยทางนี้แหละ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวออกจากป่าไปสู่ที่โล่งแจ้งสบาย ไม่มีเวรภัย อันนี้คำหมายคำว่าทางคือมันออกไปจากที่เรามันวนเวียนวนเวียนอยู่ในเขาวงกตแห่งความทุกข์ ในป่าแห่งความมืดบอดมืดมิด ถ้าพูดถึงทางเราก็นึกถึงถนนหนทางอย่างนี้ มันก็นึกภาพออก แต่ทางที่พระเจ้าบอกมันเป็นนามธรรม เป็นทางเหมือนกันที่เราต้องทำ เป็นนามแล้วก็ต้องทำเมื่อเราได้ คือต้องมีศีลต้องมีสมาธิต้องมีปัญญาสามอย่างไปด้วยกัน ครูบาอาจารย์บอกว่า เปรียบเหมือนกับเราต้มน้ำ ใครเคยไปแคมปิ้งในป่าเวลาต้มน้ำไม่มีเตาก็เอาหินมาสามก้อน หินมาสามก้อนมาตั้ง ก็วางกาน้ำวางหม้อได้ ต้มน้ำเดือดได้ ถ้ามันสองก้อนมันตั้งไม่ได้ก้อนเดียวยิ่งตั้งไม่ได้ มันไม่ออกจากความทุกข์ได้ต้องสาม ถึงจะครบ ก่อนช่วงเข้าพรรษาอาจารย์ก็พูดเรื่องศีลหลายวันสมาธิหลายวัน ติดไว้เรื่องปัญญา ตอนนี้ก็ล่วงเข้ามา เดือนกว่า เดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์แล้ว ก็มีความคิดว่าจะย้อนใหม่ ย้อนเรื่องศีลใหม่ ที่ว่าไอ้ มันหลายเรื่องเหมือนกันนะบางทีการฟังธรรมแล้วถ้าไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่มันต้องพูดอยู่เรื่อยๆก็เอาเรื่องศีลก่อนแล้วกันถือโอกาสวันนี้เป็นเรื่องศีล นำไปก่อน คำว่าศีลเนี่ย ปกติถ้าเราได้ยินคำว่าศีลก็นึกถึงว่าข้อกำหนดต่างๆที่ห้ามโน่นห้ามนี่ นึกอยู่อย่างนั้น แล้วลองวิเคราะห์ดูว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง มันใช่ไหมไอ้ข้อกำหนดต่างๆทำไมต้องกำหนดต้องห้ามอย่างนู้นอย่างนี้ เพื่ออะไร เอาให้ลึกก็ต้องไปดูคำแปล คำว่าศีลภาษาบาลีแปลว่าอะไร ศีลภาษาบาลีถ้าแปลจากศัพท์แปลว่าปกติ อยู่เป็นปกติก็ได้หรือสภาวะแวดล้อมมันปกติ ตอนที่ผมได้ยินคำแปลอันนี้ครั้งแรกนะ ผมถามมหาท่านหนึ่งท่านเป็นนักบาลีท่านผมก็ถามท่านว่าศีลแปลว่าอะไร ท่านบอกว่าปกติ ปกติสงบปกติ ผมไม่เชื่อทีแรก ไม่รู้จะหาคำอธิบายยังไง ก็ไปถามอีกท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าปกติ ตอนหลังผมเลยไปถามท่านมหาประเรียนธรรมเจ็ดประโยค เขาก็บอกว่าปกติ ก็เป็นอันว่ายืนยันว่าศีลนั่นแปลว่าปกติ ทีนี้ปกติยังไงเราต้อง โยนิโสแล้วทีนี้ <laughs> พิจารณาว่าเออทำไมถึงพระเจ้าถึงใช้คำว่าปกติ มันเกี่ยวข้องยังไงกับ การกำหนดการกระทำต่างๆศีลนี่เป็นเรื่องของการกำหนดการกระทำทางกายทางวาจา ก็หมายความว่าการกระทำทางกายทางวาจาของเรามันเป็นปกติ การกระทำทางกายทางวาจาที่เขากำหนดให้ต่างๆเช่นศีลห้า ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด การกระทำทางกายวาจาเป็นปกติ นี่ก็ต้องมาดูว่าคำว่าปกติมันเป็นยังไง นึกถึงสภาพแวดล้อมอากาศก็ได้วันไหนถ้ามัน อากาศมันสบาย ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศเย็นสบาย เราก็บอกว่าวันนี้ปกติ ไปทำงานสบาย ถ้าวันไหนตื่นเช้ามาฝนตกลมแรง มันก็ไม่ปกติสำหรับเราปกติมันไม่มี ฝนมีลม มันก็ปกติถ้ามีฝนมีพายุก็ไม่ปกติแล้ว หรือว่าปกติเรานั่งสบายอย่างนี้ดี แต่ถ้าวันไหนอากาศมันร้อนก็รู้สึกไม่ปกติ เพราะฉะนั้นเขาปกติมันคือความสงบปกติเป็นกลางสบายอยู่ สบายอยู่ อยู่ปกติเป็นกลางสบายดีอยู่ แต่ถ้าผิดปกติมันก็ต้องมีเหตุ เหมือนเราอยู่ปกติเนี่ยเรามาสวดมนต์กันทุกคนเนี่ยอยู่ปกติไม่มี โรคภัยถ้ามีโรคภัยคงไม่ได้มาสวดมนต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นโรคภัยไปหาหมอเจอโรคร้ายโรคอะไรก็ถือว่าร่างกายเราไม่ปกติ เป็นโรคซะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความปกติมันดี ถ้ามีศีลมีความปกติมันดีเหมือนร่างกายเรา ไม่เป็นโรคภัยมันก็ร่างกายปกติหมอบอกปกติดีไม่เป็นอะไรอ้าวสบาย แต่ถ้าหมอบอก เป็น มีก้อนเนื้ออะไร ไม่ปกติซะแล้วทุกข์แล้ว ให้นี่ให้เข้าใจว่าเขาปกติหมายถึงมันปกติมันสบายดี นี่มนุษย์เราทุกคนปกติหรือไม่อีก พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าทุกขังโรโค ทุกขังโรโคมนุษย์ทุกคนเป็นโรคทุกข์ ที่เรามานั่งอยู่ทุกวันต้องปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ยก็เพราะว่าเราเป็นโรคที่เรียกว่าความทุกข์ แต่นี่เป็นโรคในใจ มันเกิดขึ้นในใจเราทุกคนเป็นโรคหมด ก็หมายความว่าทุกคนไม่ปกติ ไม่ไม่ปกติมีการกระทำที่ไม่ปกติ จึงต้องมีศีลเพื่อเข้าไป ทำให้มันมีความปกติ ไม่เป็นโรค ใครที่ไม่เป็นโรค ในโลกนี้ ก็คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่เป็นโรค ทุกขังโรโคพระเจ้าพ้นจากทุกโรคทุกไม่มี พระอรหันต์เป็นผู้ไม่มีโรค ทุกไม่มีทุกขังโรโค พระโสดาบันพระสกทานาคาก็ยังเป็นผู้มีโรคแต่มีโรคเบาบางโรคน้อย จึงว่าอริยะพ้นจากอันตราย ใครที่มีศีลบริบูรณ์ในโลก ก็คือพระอรหันต์เท่านั้นที่มีศีลบริบูรณ์ หมายความว่ามีศีลมีการกระทำปกติที่สุดก็คือพระอรหันต์ พ้นจากโรคทั้งปวง มันไม่เท่านั้นทีนี้ พอพ้นจากโรคมันก็พ้นจากความชั่ว เขาบอกว่าในข้อสอบนักธรรมก็ถามว่า ศีลมีประโยชน์อย่างไร ศีล ทำให้ไม่ตกไปสู่ที่ชั่ว ไม่ลำบากไม่ทุกข์ถ้ามีศีลแล้วไม่ทุกข์ ทีนี้ไอ้ความชั่วมีเหตุจากอะไร พยายามฟังหน่อยมันจะเป็นเหตุผลต่อเนื่อง อกุศลกรรม รากเหง้าแห่งความชั่วคือกิเลส ความโลภความโกรธความหลง เหตุที่มันทำให้เราไม่มีศีลมันเกิดจาก กิเลสในใจเรา รากเหง้าแห่งความชั่วความโลภความโกรธความหลง พระอรหันต์เป็นผู้พ้นจากกิเลส ไม่มีกิเลส ไม่มีกิเลสในใจก็ศีลก็ปกติถ้ามนุษย์ยังมีกิเลสในใจอยู่ศีลไม่ปกติ ชีวิตไม่ปกติเพราะต้องมีศีลเอาไว้ ให้ปกติร่มเย็นไม่ลำบาก เหมือนคนไม่มีโรคปกติ ที่ลองยกตัวอย่าง ชีวิตของเราก็ได้ ว่ามันปกติไม่ปกติมีศีลไม่มีศีล สมมุติว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดสบายของเรา หยุดงาน ก็ ตื่นสายหน่อยสบายๆปกติดีตื่นลงมาก็อาจจะมา นั่งเล่น ดู โทรศัพท์ดูต้นไม้นะ จิบกาแฟไปได้สบายปกติ มาสายหน่อยจะออกไปซื้อของ เข้าบ้านสักหน่อย เดินออกมาหน้าบ้านปรากฏว่ารถยนต์ของเพื่อนบ้านจอดขวางหน้าบ้าน ไม่ปกติแล้วใจไม่ปกติเอ๊ะทำไมถึง มาจอดขวางเราจะออกยังไงทำไมเห็นแก่ตัวอย่างนี้ เกิด เกิด ความขัดเคืองใจขึ้นมา ไม่ปกติแล้วจิตไม่ปกติ ก่อนหน้านั้นปกติดีวันอาทิตย์สบายตื่นสายนั่ง สบาย ออกมาเห็นรถเขาจอดขวางออกไม่ได้จิตใจไม่ปกติเกิดความโกรธ โทสะเกิดทางโทสะเป็นเหตุ ให้เกิดความโกรธขึ้นมา ทำไงก็ไปตะโกนด่าเขาว่าเขาอะไรนี้ เขาออกมาเอาทำไมว่าทะเลาะกัน ไม่ปกติแล้วชีวิตไม่ปกติแล้วทะเลาะกันเสียงดังข้างบ้านได้ยินออกมาดูกันแล้ว โมโหมากถึงขนาดเอาปืนมายิงกันก็มี มีข่าวอยู่นะไอ้จอดรถขวางเนี่ย นั่นคือโทสะมันเต็มที่ ยิงเขาตายทีนี้ไม่ปกติใหญ่เลยชีวิตต้องไป ติดคุกติดตารางเคยทำงานอยู่บ้านสบายลูกเมียก็ลำบากก็ด้วยโทสะนี่แหละ แต่ถ้าเราลึกในใจว่าเรามีศีลห้าเกิดเอารับศีลห้าเออรับเอา เออเขามาจอดขวางรู้ว่าจิตโกรธก็รู้แล้ว ถ้าปล่อยให้มันเลยเถิดไปไม่ได้เรามีศีล ก็ไปค่อยๆพูดเขาเออเดี๋ยวเขาออก ไปธุระอะไรก็ว่าไป มีศีลนั่นแหละไม่ทะเลาะไม่ไม่ทำร้ายกันละ ข้อแรกปาณาติปาตาสบาย ขับรถออกไปซื้อของได้ปกติแต่ถ้าไม่มีศีลเมื่อไหร่ไม่ปกติก็อาจจะติดคุกก็ได้แค่นี้นิดเดียวเนี่ย ชีวิตก็ปกติต่อไปถ้าเรารักษาศีลปาณาติปาตาข้อแรกไม่ทำร้ายกันไม่ยิงเขา ข้อสองอทินนาทานก็เหมือนกันเกิดจากความโลภ นั่งอยู่เฉยๆไม่รู้จะทำอะไรเปิดโทรศัพท์มาเห็นกระเป๋าแบรนด์เนม มาใหม่ลดราคา ใบละแสนก็มีใช่ไหม มีเงินอยู่ห้าหมื่น อยากได้มากไปยืมเพื่อนเขามาใช้เครดิตซื้อ ซื้อเด็ดซื้อไม่พออีก ไปขโมยแล้วเดินไป ไปโกงที่ทำงานมาแล้วอย่างเงี้ย เพื่อจะซื้อกระเป๋าใบนั้น ก็เกิดจากความโลภไปขโมยของเพื่อจะมาได้สิ่งที่เราต้องการ ชีวิตปกติดีได้ทำงานดีเพื่อไปลัก ไปโกงที่ทำงานเข้ามาแล้วเดี๋ยวคนมาซื้อของ ไม่ปกติเขาไล่ออกทีนี้อยู่ลำบาก ถ้าเรารู้อ๋อเรามีศีล ก็ อทินนาทานเราไม่ทำ ก็ช่างมันกระเป๋าใช้อะไรก็ได้ ปกติเหมือนเดิมชีวิตแต่ด้วยความโลภทำให้ผิดปกติก็ได้ ข้อสามก็เหมือนกันนะกาเมนี่แหละ ก็มีครอบครัวอยู่ดีๆก็ไม่ชอบไปเห็น ครอบครัวอื่นนะลูกเห็น เห็นคู่ครองคนอื่นเขา แล้วเกิด ชอบขึ้นมา ใช้สื่อโทรศัพท์คุยกันไปคุยกันมาจิตมันผูกพันขึ้นมาทิ้งครอบครัวไปก็เดือดร้อนอยู่กับครอบครัวปกติดีไม่ชอบ วิ่งไปหาคู่ครองใหม่ครอบครัวก็แตกแยก ข้อมุสาก็เหมือนกันแหละมันเกิดจากความโลภแหละ ต้องการที่จะได้อะไรก็พูด โกหกเขาเพื่อได้มา พวกไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ผิดศีลข้อมุสาแหละ เพื่ออะไรมาหลอกเราเพื่ออะไรเพื่อต้องการเงินจากเรา ผิดก็เหมือนกันถ้าเราไปทำก็ผิด ข้อสุราก็เหมือนกัน อยู่ปกติดีๆไม่ชอบ ต้องไปหาอะไรที่มันเพลิดเพลินให้มันเมา เพลินขึ้นมาอย่างนี้ ไอ้ตอนกินก็เพลิน ตอนเช้าไม่ใช่แล้วสุขภาพก็เสียตื่นไม่ไหวทำงานไม่ได้ สุขภาพไม่ปกติแหละ เสียเงินเสียทองไปอีกเงินที่จะเตรียมเอาไว้ใช้ในครอบครัวก็หมด ไปกินเหล้าหมดตอนกินมันเมาลืมตัวหมดเดือดร้อนไม่ปกติแล้วแทนที่จะปกติก็ไม่ได้ มันก็เดือดร้อนคนอื่นด้วย เนี่ยจึงว่าศีลเนี่ยแปลว่าไม่ปกติ ให้พิจารณาตรงนี้ก่อน ชีวิตปกติดีราบรื่น เหมือนน้ำในทะเลเนี่ยชีวิตเราปกติสบายปกติไม่ชอบ พอมีกิเลสเข้ามามันก็ ทำผิด วุ่นวายเดือดร้อน เหมือนทะเลปกติมันก็เรียบดีพอพายุกิเลสมันเข้ามา วุ่นไปหมดปั่นป่วนน้ำขุ่นด้วยลมแรงด้วยเรือก็อยู่ไม่ได้ ต้องรู้ให้เร็วกิเลสแล้วก็หยุดเพราะมันเป็นเหตุทำให้เราผิดศีล มันทำให้เราไม่ปกติ เอาก็ฝากเอาไว้เดี๋ยวสวดมนต์